สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาปั้น ดินน้ำมันกัน หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำคลิปลง YouTube เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว วันสบายๆของไรเดอร์ก็ต้องหยุดลง เพราะว่า มันไม่สบายอะ วันสบายๆของไรเดอร์อาทิตย์ที่แล้ว และช่วงใหม่ของไรเดอร์ก็คือช่วง วันสนุกสนุกของไรเดอร์ เย้ จะมีทุกวันอาทิตย์เหมือนกับวันสบายๆของไรเดอร์นะ เพราะว่าถ้าถ้าวันสบายๆของไรเดอร์ไม่มีก็จะใช้เป็นวันสนุกสนุกของไรเดอร์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสนุกสนุกของไรเดอร์ เห็นแต่ดินน้ำมันพื้นหลังก็เป็นแบบสีมืด แล้วตรงนี้ก็แบบเป็นสีเหลือง เพราะว่า เราอยากให้มันเป็นแบบสีเหลืองสวยๆอ่ะเห็นพื้นหลังยังว่าเป็นยังไงไม่รู้ดิ โอ้ย แบบนี้เหมือนเดิมแหละเนอะปั้นอะไรเดียว คิดไม่ออก ปั้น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 อะไรที่มันแบบเจ๋งๆ อะดิ <laughs> ไม่รู้ว่าปั้นอะไรดีอ่ะ ปั้นมงกุฎดีไหม เดี๋ยวขอปั้นมงกุฎแป๊บนึง ทาดาเสร็จแล้วมงกุฎ และสิ่งสุดท้ายที่เราจะมาทำด้วยกันก็คือ ไข่มุกบนบนเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันคือไข่มุก จากภูเก็ตเพร์ลกรุ๊ป พร้อมนะ หนึ่ง สอง สามโต ทาดาน เสร็จเรียบร้อยเป็นมงกุฎ แล้ว แล้วที่ตั้งของมงกุฎก็เป็นนี่ อันนี้สีส้ม ไม่เอานะ เอาสีฟ้าดีกว่า เป็นฝาขวดของเป๊ปซี่นี่เอง เสร็จเรียบร้อยนี่ เป็นแบบนี้ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปเร็วจัง <laughs> บ๊ายบาย